สวัสดีครับผมทักจาก tux muay thai นะครับผมอยากจะวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการชกระหว่างเพชรทนงเพชรโฟกัสกับยูกิโยสะนะครับสำหรับประวัติทั้งสองคนคงไม่ต้องพูดถึงนะทั้งคู่เป็นสุดยอดคิกบ็อกซิ่งนะครับโดยเฉพาะเพชรทนงเพชรโฟกัสถือว่าเป็นตำนานคิกบ็อกซิ่งชาวไทยอีกหนึ่งคนก็ว่าได้นะส่วนยูกิแน่นอนว่าเขาเป็นแชมป์ เค วัน นะครับแล้วก็มีพื้นฐานการชกคาราเต้ที่สุดยอดนะครับโดยเฉพาะลูกเตะปลายเท้าแล้วก็ลูกเตะขาที่ทรงพลังนะครับ ถ้าเปรียบเทียบอาวุธมวย ในกติกาคิกบ็อกซิ่งแน่นอนว่าเพชรทนงเพชรโฟกัสมีความพริ้วเข้าออกรวดเร็วแล้วก็มีเพลงหมัดที่เหนือกว่าโยสะแน่นอนจากเท่าที่ผมดูมานะครับ คืออาวุธมวยเนี่ยเพชรทนงไม่แพ้ยูกิโยสะแน่นะโดยเฉพาะการเข้าทำด้วยหมัด การ footwork การ ออกซ้ายออกขวาเนี่ยเพชรทนงทำได้ดีมากนะครับ แต่ว่าเกมนี้เพชรทนงอายุสามสิบเก้าปีนะยูกิโยสะอายุยี่สิบเจ็ดปีก็เป็นรองด้าน สมรรถภาพทางร่างกาย นะครับ ไฟนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมมองว่าเพชรทนง จะสอนมวย ยูกิได้อย่างสวยงาม ถ้าเพชรทนงฟิตเกินร้อยแล้วไม่พลาดเหมือนที่เขาเคยชกกับกัปปิตันเปี้ยงเดียวเขาให้แล้วหลับอะไรเงี้ย คือถ้าเขาไม่พลาด ยังไงก็สอนมวยยูกิแน่นอนยูกิเป็นนักชกที่ไม่ได้มีความพริ้วหรือว่าความรวดเร็วในการออกอาวุธหมัดนะครับเพราะอาวุธเด็ดของเขาส่วนใหญ่ก็คือลูกเตะเตะจิกปลายเท้าเข้าหน้าท้องแล้วก็ลูกเตะขานะครับเขาจะเป็นนักมวยที่เดินหน้าฆ่าลูกเดียวในยกแรก ถ้าเขาไม่สามารถกดคู่ต่อสู้ได้นะยกสองยกสามเขาจะแผ่วให้เห็นเลยสำหรับยูกินะครับหลายๆไฟต์เป็นอย่างนั้นพอเขายกสามเนี่ยคือตุ๊บปั๊บตุ๊บเป๋เลยคือยืนซดยืนแบบหมดแรงนะแต่ว่ายืนได้ด้วยหัวใจนะครับสำหรับยูกิ ส่วนเพชรทนงเนี่ยก็อายุสามสิบเก้า ความฟิตตอนนี้แน่นอนว่าอายุของนักมวยที่มากขึ้นต่อให้ฟิตเท่าไหร่เนี่ย ความรวดเร็วและก็ความแข็งแกร่งก็สู้นักชกที่อายุยี่สิบกว่าไม่ได้แน่นอนนะครับ ไฟนี้เพชรทนงจะต้องควบคุมเกมให้ได้ จะต้องชกแบบรัดกุมแล้วก็ อย่าปะทะในต้นยกเพราะว่าถ้าปะทะกับยูกิโยสะเนี่ยบอกได้เลยว่า เพชรทนงอาจจะพลาดตอนที่ต่อยกับ กับกัปปิตันนะเปี้ยงเดียวอาจจะโดน อาวุธเด็ดของ ยูกิน็อกก็เป็นได้นะครับดังนั้นต้นเกมเนี่ยผมมองว่าเพชรทนงควรจะชกด้วยความรัดกุมแล้วก็ ควบคุมเกม ให้ยูกิชกตามเกมของเพชรทนงนะครับ เพราะว่าเพชรทนงเนี่ยเป็นนักชกที่มีเทคนิคดี ไอ คิว มวยสูงแล้วแล้วเขาสามารถแก้เกมมวยเองได้นะครับที่ผ่านมาสังเกตได้เลยว่าที่เขาแพ้เนี่ยคือส่วนใหญ่ unlucky คือโชคไม่ดีหรือว่าพลาดแค่นั้นเองนะครับ ไฟนี้ยูกิเขาก็ประกาศแบบไม่เกรงกลัวเพชรทนงเขาบอกว่าเคยเคยซ้อมร่วมกันและเขารู้จักจุดอ่อนของเพชรทนงนะครับผมก็ดูคลิปละว่าเอาจริงๆอ่ะถ้าเล่นเชิงกันอย่างเดียวเนี่ยเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเพชรทนงเพราะว่าเพชรทนงเก่งกว่าเยอะนะครับแต่ว่าเวลาชกจริงเนี่ยมันมีทั้งความกดดัน มีหลายสิ่งหลายอย่างบนเวทีนะครับเราก็ไม่สามารถเอาการชกตอนที่เขาเล่นเชิงกันอะมาวิเคราะห์เป็นเกมการแข่งขันที่แท้จริงได้นะครับถึงแม้ว่าเพชรทนงจะทำได้ดีกว่าแต่ว่าเวลาชกจริงเนี่ยโอ้มันมีความกดดันมากกว่านั้นแล้วไฟนี้เพชรทนงของเราเนี่ยอายุสามสิบเก้าปีนะผมเป็นห่วงเรื่องนี้เรื่องเดียวเพราะว่าผมอายุสี่สิบสามเนี่ยบอกได้เลยว่าใจมันคิดได้นะหัวมันไปนะแต่ว่าร่างกายอ่ะมันช้ากว่าที่หัวและสมองเราสั่งการนี่คือสิ่งที่ผมเป็นห่วงเพชรทนง เรื่องฝีไม้ลายมือประสบการณ์ความ ฉลาดการแก้เกมมวยเนี่ยโอ้เพชรทนงเหนือกว่ายูกิแน่นอนอันนี้ไม่ได้แบบ ยกยอปอปั้นเพชรทนงอันนี้เราพูดตามความเป็นจริงเพราะว่ายูกิโยซาเนี่ยผมเห็นเขาชก เค วัน มาหลายไฟท์ส่วนใหญ่เขาจะน็อกคู่ต่อสู้ยกหนึ่งถ้าเขาน็อกไม่ได้ สอง สาม นี่คือเขาหมดแรงพอหมดแรงเนี่ยก็จะออกอาวุธสเปซสปานะครับ คือยกหนึ่งเนี่ยเพชรทนงถ้าไม่ชนะต้องไม่แพ้นะคือต้องควบคุมเกมมึงทีกูทีเนี่ยอย่าไปทำก็คือพยายามป้องกันแล้วก็โต้หาจังหวะโต้หาจังหวะโต้ดึงจังหวะโต้เนี่ยจะเหมาะกับเพชรทนงเพราะว่ารูปแบบเกมการชกบอกแบบคิกบ็อกซิ่งเนี่ยเขาให้คะแนนหมัดเยอะกว่าเตะขาแน่นอน ถ้าเพชรทนงไม่โดนเตะขาหรือว่าโดนเตะลูกจิกปลายเท้าเข้าลำตัวแล้วน็อกเนี่ยผมก็มองว่าเขาสามารถเก็บคะแนนด้วยหมัดได้ดีกว่ายูกิเพราะว่าเพชรทนงเนี่ยเป็นนักชกที่สูงใหญ่นะครับไม่เป็นรองชาวต่างชาติแต่ว่าไฟเนี้ยยูกิตัวเล็กแล้วก็ตัวเตี้ยกว่าเพชรทนงนะครับดังนั้นช่วงชกการออกหมัดเนี่ยเพชรทนงต้องทำได้ดีกว่าแน่นอนโดยเฉพาะหมัดแยบหมัดหนึ่งสองแล้วก็ออกซ้ายออกขวาเนี่ยถ้าเพชรทนงทำรูปแบบเกมลักษณะแบบนี้ผมมั่นใจว่าสอนมวยยูกิโยซาแน่นอนโดยเฉพาะมากยกขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างระหว่างฝีมือของเพชรทนงกับยูกิโยซาแน่นอนนะครับ เว้นแต่อย่างที่ผมเรียนไปเว้นแต่โดนลูกจิกปลายเท้าเข้าท้องน้อยป๊อกเข้าให้เพชรทนงอาจจะกองออกยกก็ได้นะหรือว่าโดนเตะขาแบบเข้าเส้น พลิกอะไรเงี้ยเจ็บชกต่อไม่ไหวหรือว่า footwork ไม่ได้อันนี้ก็อยู่ที่เกมบนเวทีถ้ามันเป็นลักษณะแบบนั้นก็ตัวใครตัวมันสำหรับนักเล่นนะ คือย้ำอีกครั้งนะผมมาวิเคราะห์วิจารณ์มวย ในฐานะผมเป็นครูมวยแล้วก็มุมมองที่ผมดูเพชรทนงชกแล้วก็ยูกิโยสะที่เขาชกในรายการ เค วัน ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็พูดตามความรู้สึกแล้วก็ความเป็นจริงที่เห็นคือฝีมือเพชรทนงเหนือกว่าเยอะนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนไป ตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะคือเราเป็นรองเรื่องอายุแล้วก็สมรรถภาพทางร่างกายนะครับยูกิโยสะเนี่ยบอกเลยเขาอยู่ในช่วงที่พีคสุดๆร่างกายนี่คือแข็งแกร่งพร้อมปะทะพร้อมเจอทุกคนนะคือไฟนี้เขาต้องการเอาชนะเพชรทนงให้ได้เพื่อที่จะสานฝันขึ้นไปชิงแชมป์โลกกับโจนาธานเฮกเกอร์ตี้นะฮะ ก็โอกาสนะผมมองว่าโอกาสเพชรทนงมีโอกาสสูงเลยทีเดียวที่จะเอาชนะยูกิโยสะได้อย่างสวยงามนะครับโดยเฉพาะลูกหมัดเพราะว่ายูกิ basic เนี่ยเขาเป็นนักชกมาจากคาราเต้ไม่ได้มีพื้นฐานมาจากคิกบ็อกซิ่งหรือว่าบ็อกซิ่งดังนั้นยูกิเนี่ยการออกหมัดของเขาเนี่ยจะไม่ได้แบบรวดเร็วหรือว่า เป็น combo ที่น่ากลัวเหมือนนักชกญี่ปุ่นคนอื่นๆนะครับเขาออกหมัดได้ดีระดับหนึ่งแหละแต่ว่าความร้ายกาจของเพลงหมัดของเขาไม่ได้เป็นแบบเบอร์ต้นๆของญี่ปุ่นนะครับคือเขาจะชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยการเตะขาแล้วก็เตะจิกปลายเท้าเนี่ยซึ่งเป็นส่วนใหญ่แล้วก็ใช้ความอึดถึกทนของเขายืนซดกับคู่ต่อสู้นะครับที่ผ่านมาเกมของเขาจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ เกมนี้ผมก็ ไม่ฟันธง <laughs> เพราะว่าการชกมวยนะบนผืนผ้าใบอะไรก็เกิดขึ้นได้นะฮะ คือเพชรทนงอาจจะโดนเปี้ยงเดียวแล้วน็อกก็ได้ หรืออาจจะชนะคะแนนแบบสวยหรูก็ได้นะอยู่ที่ วันศุกร์นี้นะครับว่าเกมมันจะออกมาในรูปแบบไหนคนที่รับชมมวยก็ ก็ชมให้เป็นกีฬานะเพราะว่าเล่นการพนันมีแต่จะทำให้เจ้ามือรวยนะคุณก็จะมีแต่จนแล้วก็จนนะครับดูกีฬาให้เป็นกีฬาแล้วก็ดูให้มีความสุขนะครับแพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาเรามาพูดคุยแบบนี้เราก็นำความรู้และก็ประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะครับผมไม่สามารถตรัสรู้ได้หรอกว่า ใครจะเป็นผู้ชนะนะเราก็แค่มองอาวุธมวยแล้วก็รูปแบบการชกที่ผ่านมาแล้วก็มาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า ใครจะมีโอกาสชนะนะครับผมให้เพชรทนงนะครับมีโอกาสชนะยูกิโยสะมากนะถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเพชรทนงไม่พลาดนะครับสำหรับไฟนี้ ก็หวังว่าเพชรทนงนั้นจะเตรียมตัวมาดีแล้วก็ฟิตเกินร้อยนะครับเพราะว่าอายุเยอะละเราต้องฟิตเราต้องดูแลสุขภาพมากกว่านักชกวัยหนุ่มนะครับก็ขออวยพรให้เพชรทนงเพชรโฟกัส ชนะยูกิโยสะเพราะว่านักมวยตัวเนี้ยผมไม่ชอบเป็นการส่วนตัวต้องบอกเลยว่าไม่ชอบเลยสำหรับยูกิ ถ้าเทียบกับทาเกรุเนี่ยทาเกรุผมชอบเขาชอบมากเพราะว่าเขาเป็น gentleman สำหรับคิกบ็อกซิ่งในประเทศญี่ปุ่นส่วนยูกิโยสะเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าปากดีนะครับแล้วก็แล้วก็ไม่ค่อยเคารพนักมวยไทยเท่าไหร่เพราะว่าเขามาจากคาราเต้นะครับดังนั้นมันจะเป็นศักดิ์ศรีของนักมวยไทยที่จะต้องชกกับนักชกคาราเต้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมทักจาก tux muay thai ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ ก็วิเคราะห์ประมาณนี้เวลาไม่ค่อยจะมีนะท่านผู้ชมก็ พอดีน้องๆบอกว่าวันศุกร์นี้มีคู่ใหญ่คือคู่ของ เพชรทนงกับยูกิโยสะก็เลยมาตั้งกล้องแล้วก็เล่า ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันผิดพลาดประผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้สวัสดีครับ